สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะรายการ Volley Crazy ก็จะมาอัปเดตอันดับโลกของทีมสาวไทยของเรานะคะ หลังจากที่ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ทีมสาวไทยของเราแพ้ทีมชาติตุรกีไป 0-3 เซต แพ้ไปแบบไม่ได้คะแนนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอันดับในตาราง VNL เนี่ยตอนนี้เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ในตาราง VNL นะคะเราก็ยังคงรั้งอันดับที่ 13 อยู่นะคะ แข่งทั้งหมด 10 นัด ชนะ 2 แพ้ 8 มีอยู่ด้วยกัน 8 คะแนนค่ะ รั้งอันดับที่ 13 ในตาราง VNL นะคะ แล้วเรามาดูอันดับโลกค่ะ ว่าหลังจากที่เราแพ้ตุรกีไปเนี่ยเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ตอนนี้ทีมชาติไทยของเราก็ยังรั้งอันดับที่ 14 ของโลกอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะแพ้ตุรกีไป ซึ่งตุรกีเนี่ยเป็นอันดับที่ 6 ของโลกเลยนะคะ ถ้าดูจากตารางเพื่อนๆจะเห็นว่าตุรกีเนี่ยโอ้โหเป็นอันดับต้นๆชั้นนำของโลกเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับทีมตุรกีก็ไม่มีอะไรน่าเสียใจค่ะ เพราะว่าเราแพ้ทีมอันดับ 6 ของโลก แต่ที่น่าเสียดายนะคะ วันนี้ฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยเนี่ยเริ่มกลับมาดีแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ดีพอที่จะแบ่งแต้มหรือว่าแย่งเซตจากทีมตุรกีมาได้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้ทีมสาวไทยของเราก็สู้อย่างสุดใจแล้วนะคะ แล้วก็พยายามทำกันเต็มที่แล้ว แต่สุดท้ายก็ยังไม่ดีพอที่จะเอาชนะตุรกีได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมสาวไทยของเรากันต่อไปนะคะ เพราะว่ายังเหลืออีก 2 แมตช์ในการแข่งขันนะคะ ที่จะให้เราได้รับชมกัน นั่นก็คือเราจะเจอกับญี่ปุ่นนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ เจอกับญี่ปุ่น เวลา สองทุ่มครึ่ง นะคะ เวลาตามในบ้านเราเหมือนเดิมเลย แล้วก็ในแมตช์สุดท้ายนะคะ ในสนามที่ 3 ที่เราเป็นเจ้าภาพเนี่ย เราจะเจอกับทีมชาติบราซิลค่ะ เวลา สองทุ่มครึ่ง เวลาเดิมเช่นเดียวเลยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีบัตรเข้าไปชมในสนามอินดอร์นะคะ ก็สามารถรับชมได้ผ่านทางช่อง 7 HD ช่องหมายเลข 35 ค่ะ หรือว่าเพื่อนคนไหนจะโหลดแอปพลิเคชัน Bugaboo เข้ามาดูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าปลาบปลื้มใจนะคะสำหรับสาวไทยแล้วก็คนไทยทุกคนเลยนะคะ ก็คือว่าทาง FIVB เนี่ยนะคะเขาเล็งเห็นเลยค่ะว่าในปีหน้าเนี่ยอยากจะให้ทีมไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขัน FIVB อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เล็งไว้ว่าอยากจะให้ไทยของเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพในสนามสุดท้ายด้วยก็คือรอบ 8 ทีมสุดท้ายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะส่งผลดีกับทีมชาติไทยมากๆเลย เพราะว่าถ้าทีมไทยของเราได้เป็นสนามในรอบสุดท้ายก็คือรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะคะ เราก็จะได้เล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติเลยค่ะ โดยใช้สิทธิ์การเป็นเจ้าภาพในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนั่นเองค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างคะ อยากจะให้ FIVB เนี่ยให้ไทยเป็นเจ้าภาพในสนามรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือเปล่า หรือว่าอยากให้เราเป็นสนามในรอบที่ 1 รอบที่ 2 หรือรอบที่ 3 ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่สำหรับแอดเองเนี่ยแอดมองว่าการที่ทีมไทยเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพในสนามรอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยก็จะทำให้ทีมไทยของเราเนี่ยได้เล่นรอบ 8 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นผลดีกับกองเชียร์ของเราด้วยนะคะ เราก็จะได้ทีมสาวไทยของเราแบบยาวๆเลย ก็ผลพวงจากการที่ FIVB เล็งเห็นการให้ไทยเราได้เป็นเจ้าภาพในสนาม 8 ทีมสุดท้ายในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลค่ะ ที่เข้าไปชมเข้าไปเชียร์กันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะคู่ไทยนะคะ คู่อื่นที่ไทยไม่ได้ลงแข่งเนี่ยก็เข้าไปเชียร์กันเยอะเหมือนกันเลยนะคะทำให้กลายเป็นกระแสเป็นไวรัลไปทั่วโลกเลยนะคะ ข่าวทั่วโลกเขาก็ตีข่าวกันใหญ่เลยว่า กรุงเทพมหานครหรือว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นเมืองแห่งวอลเลย์บอลจริงๆเลยค่ะ แล้วก็นักกีฬาทีมสตาฟโค้ชทุกทีมที่มาแข่งที่ไทยเนี่ยเขาก็รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ประทับใจในหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเป็นบรรยากาศในสนามหรือแม้แต่กระทั่งความน่ารักของกองเชียร์ไทยเองก็ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่ทีมไทยหรือว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจะได้เป็นเจ้าภาพในสนามรอบ 8 ทีมสุดท้ายในปีหน้าเนี่ยมีค่อนข้างสูงมากเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง อยากให้เราเป็นเจ้าภาพสนามรอบ 8 ทีมสุดท้ายไหม คิดเห็นยังไง แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว YouTube จะบล็อกเอานะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ